คดีที่ทำให้ผู้คนเห็นแก่ความรุนแรงของโรคอัลไซเมอร์ ศาลตัดสินให้จิ๋ม มยุรฉัตร ผู้จัดชื่อดังเป็นคนไร้ความสามารถ เผยแพร่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีปรับปรุง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีโดย ทีมบันเทิงออนไลน์ ข่าวนี้ทำให้แฟนๆตกใจ และเศร้าสลดกันไปเป็นจำนวนมาก เมื่อราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศศาลเยาวชนและครอบครัวกลางว่าศาลได้มีคำสั่งให้นางมยุรฉัตร เหมือนประสิทธิเวช หรือแม่จิ๋ม ผู้จัดชื่อดังเป็นคนไร้ความสามารถและอยู่ภายใต้การอนุบาลของลูกชายคือนายณัฐพงษ์เหมือนประสิทธิเวช หรือเจษผู้ร้องในคดีนี้ แต่ที่น่าสนใจคือคำสั่งนี้ไม่ได้มาจากความขัดแย้งภายในครอบครัวแต่เกิดจากการตรวจสอบข้อเท็จจริง ที่แสดงว่านางมยุรฉัตรต่างป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ และมีอาการอักเสบของสมองจนทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมจากโรคพาร์กินสันมาเป็นเวลากว่า สอง ปีแล้ว อาการที่เกิดขึ้นรวมถึงภาวะจำเป็นหลังจำบุตรตัวเองไม่ได้และไม่สามารถดูแลตนเองได้อีกต่อไปซึ่งเป็นอาการที่ทำให้เธอเข้าลักษณะของบุคคลวิกลจริต แล้วทำไมศาลถึงต้องมีคำสั่งนี้ เพราะศาลต้องการให้มีการคุ้มครองสิทธิและผลประโยชน์ของนางมยุรฉัตรโดยการมอบหมายให้ลูกชายคือนายณัฐพงษ์เป็นผู้อนุบาลและยังมีการตั้งผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครเพื่อกำกับดูแลและให้คำปรึกษาผู้อนุบาลในการจัดการทรัพย์สิน อย่างไรก็ตามคดีนี้ยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจและควรติดตามต่อไป เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับครอบครัวของนางมยุรฉัตรแต่ยังเป็นการเตือนให้ทุกคนรู้จักความรุนแรงของโรคอัลไซเมอร์และความสำคัญของการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ คุณคิดยังไงกับคดีนี้ คุณเคยคิดว่าจะเตรียมตัวอย่างไรหากคนรู้จักหรือครอบครัวเป็นเช่นนี้บ้าง มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้สิ